สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสุขูสุคนผู้ติดตามลาวประตูชัย บาดนี้ได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วพี่น้อง มาเบิ่งผาใหญ่ก่อนพี่น้องเนาะเบิ่ง ไฮไลท์ก่อนเบิ่งไลท์ หน้าปกหน้าหยังก่อนพี่น้องลาวประตูชัยกะ ได้สองลาวอยู่ดอกพี่น้องเขาแตะประตูชัย สองลูด นี่แค่อีเขาทั้งหมดทั้ง นี่แค่อี วี ไอ พี ทั้งนี่แค่อีเสา ญี่ปุ่นกับเขาสองลูดพี่น้อง ลาว ประตูชัยกับเขาสองก็ถือว่าเดือนนี้นะพี่น้องเนาะ ไปได้แล้วน่าติดตามเราเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามกะ พากันบอกกันมาเบิ่งหลายๆ เอาไปลุ้น โศก ยามมื้อเช้ากัน หา ค่ากับเขาไปตลาด ซื้อกับเขากันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดใจใหญ่ก็ได้หลายผู้ใดใจน้อยก็ได้น้อยละพี่น้องเนาะ แล้วแต่ใจผู้ใดดอกแล้วแต่ใจไผมัน แข่งกันบ่ได้ดอกคิดใจเนาะกับโศกชะตาวาสนา ผู้ใดโศกหน่อยก็ได้น้อยโศกหลายก็ได้หลายละพี่น้อง แต่ว่าเดินดี จับหลุดเก่งๆนักวิ่งนักหลุดทั้งหลาย พันให้อยู่ดอกพี่น้องเนาะได้สุขูสุคนอยู่ เอาบาดนี้ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยนี่แค่อีตอนเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องไปบาดนี้มาเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อพี่น้องเอ้ยบ่แม่น ลาวประตูชัยลาวสามัคคีผ่านไปแล้วพี่น้องหลงพี่น้องหลงคอไปคอไป ลาวประตูชัย เมื่อวานลาวประตูชัย มีเขาเจาะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่บ่แม่นเมื่อวานนี่ หกห้าเป็นห้าหก เขาลูดนำเจ็ดห้าได้สองอย่างเจาะลูดพี่น้อง เขาเจาะเขาลูดของลาวประตูชัย แต่ว่าสันติภาพกันมาหลุด เอาพี่น้อง มาเบิ่งวันที่สิบหกต่อของมื้ออื่นพี่น้องบาทนี่ ลาวประตูชัยวันที่สิบห้าพฤษภาที่ผ่านมามื้อเช้านี้พี่น้อง คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง ก็เขาหาแล้วหลุดหาแล้วพี่น้องแต่ว่าจับคู่มาจับหกหาเป็นหาหกพี่น้อง ได้เขาเจาะเขาตัวกลับพี่น้อง กับเขาหลุดเจ็ดหาพี่น้องเด้อ เจาะหลุด แล้วก็ลาวสันติภาพหลุดไป ประชาชนลาวก็หลุดไป ลาวเอกตาก็หลุดไปน้องไม่ญี่ปุ่นพี่น้อง นิเคอิ วี ไอ พี เด่นเจ็ดล่องหก เข้าหกแล้วพี่น้องได้เก้าหก นี่แค่อีเศร้า เด่นหา เด่นหาล่องเก็ต เข้าเก็ตแล้วรถพี่น้องได้เก็ตสาม เดือนดีแล้วพี่น้องเนาะนี่แค่อีเริ่มเดือนดีแล้วสิมาสมืออยู่ดอกตีเนาะ มีสองอย่างพี่น้อง มีลาวกับญี่ปุ่น เอาพี่น้องบานนี้มาเบิ่งลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้องก็บอกลายใหญ่ห้าง ในเวลาแล้วถึงเวลามาแล้วเลย จังน้อยสิได้เอาตำลาวลงกับ ตำลาวลาวพัฒนาลงอันเดียวกันนั่นละลาวพัฒนากับตำลาวบางคนก็ว่าตำลาวปูว่าลาวพัฒนาโลด โอ้น้ำเพิ่นไปซื้อดอกตำลาว อาบานนี้มาเบิ่งลาวประตูชัยวันที่สิบหก พฤษภาคมมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ลาวประตูชัยจับคู่วันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สามสี่ สามสี่ หกแปด หกแปด หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง กลม วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่องหกแปด ล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นหก ล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่ สองสาม วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่องสามศูนย์ ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสาม ร่องสี่ ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าหก วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง ล่องเจ็ดหก ล่องหกเจ็ดล่อง ห้าห้าหก คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องศูนย์ ประชาชนลาว ลาวเอกตา ลาว เอก เอก เอกตา เอกตา ตาจับคู่ ห้าสี่ สามแปด สามแปด เจ็ดหก วิ่ง วิ่ง สามแปด สามแปด กลมสามแปด ร่องหาสี่ ร่องหกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นแปด ร่อง สาม บาดนี้นิเคอีละพี่น้องบาดนี้ นิเคอี นิ เคอี เข้าสองลูดพุ่นเด้อพี่น้องทั้ง วี ไอ พี ทั้ง นิเคอีเศร้าเด้อพี่น้อง นิเคอี วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ สี่ห้า วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่ง เลขคู่เดียวเด็ดเด็ดเลยพี่น้อง คู่วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า เด่นหาล่องสี่ นะ เด่นหาล่องสี่นี่เคอี วี ไอ พี เลยคู่เดียว เก่งๆเลยฟันคักๆเลยพี่น้อง จัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ นี่เคอีเซล เคอีเซล ขีเศร้า จับคู่ ห้าสี่ สามสี่ สามสี่ หกห้า วิ่ง สาม สี่ สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ล่อง ห้าสี่ ล่องหกห้า คู่วิ่ง เด่นสี่ ล่องสาม พี่น้องแคปหน้าจอได้วันนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน ลาวประตูชัยวันที่สิบ หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สามสี่ หกแปด หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสามสี่ล่องหกแปดคู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ลาวสันติภาพสามศูนย์สามสี่สองสาม วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่อง สามศูนย์ล่องสองสามคู่วิ่งเด่นสามล่องสี่ประชาชนลาวหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าหกวิ่งเจ็ดศูนย์กลมเจ็ดศูนย์ ล่องหกเจ็ดล่องห้าหกคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ ลาวเอกตาหาสี่สาม สามแปด เจ็ดหกวิ่งสามแปดกลมสามแปด ล่องหาสี่ล่องเจ็ดหกคู่วิ่งเด่นแปดล่องสาม นี่เคอี วี ไอ พี สี่ห้า วิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องสี่คู่เดียวพี่น้อง นี่เคอี วี ไอ พี นี่เคอีเศร้า ห้าสี่สามสี่ หกห้าวิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องหาสี่ล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นสี่ล่องสาม พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไปเด้อผู้มาใหม่ให้ เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องต้องให้เลยบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พอกันอีกกับวันที่สิบเจ็ดตุลาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี